ทุกครั้งที่เราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ สิ่งที่เราได้รับกลับมาไม่ได้มีแค่คำว่าขอบคุณ นั่นคือความรู้สึกที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคนครับ
จริงๆแล้วในการช่วยเหลือคนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอันนี้ผมก็เป็นสิ่งที่ตรงกับภารกิจของกรมอยู่แล้วนะก็รู้สึกดีในแต่ละครั้งที่ได้ไปทำเนี่ย เราเห็นอะไรมากมายเห็นตัวน้อง ตัวเล็กๆที่ เขายังเป็นเด็กที่มีปัญหาทางทะเบียนเนี่ยเขาได้เข้าถึงในส่วนนี้ผมก็รู้สึกดี อย่างบางเคสน้องได้บัตรไปเนี่ยน้องร้องไห้ดีใจก็มี มีครั้งหนึ่งมีการจัดมอบบัตรที่แม่สวย ก็ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งเขาให้มาพูดเรื่องความประทับใจที่ได้บัตร น้องพูดได้สองสามคำ แล้วก็น้องไม่สามารถพูดต่อได้เลย น้องเขาตื้นตันใจแต่รู้สึกถึงความที่น้องดีใจที่ได้บัตรในส่วนนั้นไปได้พัฒนาสถานะได้ทำให้เขามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ขึ้นมา ตอนเราทำมันโอ้เราเหนื่อยนะเราไปตั้งโต๊ะตั้งแต่เจ็ดแปดโมงตั้งแต่เช้าเลยครับในบางพื้นที่เขาเขาคนเยอะเราก็ต้องหอบมาทำในที่พักต่อก็มีสุดท้ายแล้วเป้าหมายคือการที่ทำให้คนเขา ได้สิทธิ์ตามคุณสมบัติที่เขาได้ แค่นี้เองเราก็รู้สึกดีแล้วครับรู้สึกดีแล้วทุกวันนี้ถามว่าออกพื้นที่ที่ไหนมีความสุขจริงๆต้องบอกเลยว่ามีความสุขที่ที่ได้ทำในส่วนนี้ เป็นสิ่งที่ทำแล้วก็ใจฟู เป็นเคสที่ของเกาะพะยามเป็นน้องของชาวมอร์แกนอันนั้นเป็นคนที่ตกหล่น ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยได้รับการเพิ่มชื่อเข้าไปก็ทำให้มีบัตรประชาชน น้องคนนั้นก็ อายุสิบกว่าขวบเนี่ยน้องออกมาพร้อมรอยยิ้ม แล้วก็ออกมาโชว์บัตรแค่เดินมาพ่อกับแม่มายกมือไหว้แล้วก็ยกมือไหว้ตอบแค่นี้เราก็สุขใจแล้ว
จังหวัดพังงาเนี่ยมีผู้สูงอายุ อายุเก้าสิบแล้ว คือเหมือนกับว่า พยานบุคคลรอบข้างเขา เสียชีวิตหมดแล้ว ก็เลยไม่สามารถสืบหาได้เลยว่าจริงๆเขา เป็นใครอยู่ที่ไหน แต่จากเพื่อนบ้านเนี่ย เขาก็เล่าขานแล้วก็บอกต่อกันมาคนไทยนี่แหละอยู่ที่นี่นะเขาอยู่มานานแล้วแต่ว่าลูกหลานพ่อแม่อะไรเขาเสียหมดแล้วหมอตำแยเขาก็เสียหมดแล้ว โอ้เขาก็มีความกังวลมากว่าอยากจะช่วยอยากจะช่วยพี่ลุงคนเนี้ย ให้ได้มากเลยเพราะลุงอ่ะก็พูดประโยคเด็ดออกมาเหมือนกันอีกไม่นานอ่ะลุงก็ไปแล้ว แต่ลุงอ่ะอยากให้เป็นที่จดจำว่าครั้งหนึ่งเนี่ยลุงเนี่ยมีตัวตนอยู่ที่นี่นะ ลุงบอกว่าสักครั้งหนึ่งให้ลุงอ่ะก่อนจะตายเนี่ยขอลุงเนี่ย ได้มีตัวตนสักครั้งหนึ่งเถอะ จนสุดท้ายเนี่ยพี่จ่าจังหวัดตอนนั้นเขาบอกเขาเป็นปลัดอำเภอเขาก็ไปสืบ ไปสุดท้ายเนี่ยไปถึง เรื่องลงเคยลงทะเบียนประวัติไว้กับยายเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือนานมากที่โรงพยาบาลหรืออะไรเนี่ยจนเขาสามารถช่วยได้ ลุงน้ำตาไหลแบบโอ้ยขอบคุณมากๆที่สามารถช่วยเขาได้มีตัวตนตรงนี้ก่อนเขาจะตายได้สุดท้ายเนี่ยเขาได้บัตรประชาชน เขาอยู่ได้อีกแค่ครึ่งปีเขาก็เสีย มันเป็นเรื่องที่ช่วยเขาได้มากนะอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนอื่นนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับเขา ความหวังเดียวก่อนเขาจะตายคือแค่เรื่องนี้เองครับพี่